ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้อะไรยังไงมีการรายงานข่าวล่าสุดนะฮะเมื่อบุรีรัมย์ปิดดีลฟิลิป สตอยโควิชเสริมเกมรับนะเมื่องานนี้คือฮากันเลยทีเดียวนะฮะเมื่อสื่อนอกรายงานข่าวนะว่าทัพปราสาทสายฟ้าปิดดีลรับชาวเซอร์เบียเข้ามาเสริมแกร่งอีกหนึ่งรายโดยมีการรายงานข่าวว่าบุรีรัมย์ทีมแชมป์รีโวไทยลีก 2024 ทำการเซ็นสัญญากับฟิลิป สตอยโควิชที่เพิ่งแยกทางกับ LASK บรินทีมจากลีกสูงสุดของออสเตรียมาร่วมทีมในฤดูกาล 2025 โดยหนังสือประเทศเซอร์เบียได้เปิดเผยบอกว่านอกจากทัพปราสาทสายฟ้าในครั้งนี้แล้วยังมีทีมจากประเทศเซอร์เบียได้ยื่นข้อเสนอให้กับแข้งวัย 32 ปีรายนี้แต่ว่าทางเจ้าตัวนั้นได้ปฏิเสธไปและก็เลือกที่จะตอบรับข้อเสนอของฝั่งบุรีรัมย์อีกทั้งฟิลิปเองยังเป็นเพื่อนเก่าของโกรันคาซิสในครั้งนี้อีกด้วยสำหรับทางด้านของฝั่งฟิลิป สตอยโควิชนั้นค้าแข้งในประเทศเซอร์เบียตั้งแต่ช่วงปี 2009 จนกระทั่งถึงปี 2016 ได้ย้ายออกไปเล่นกับทางด้านของ TSV 1860 มิวนิชที่ประเทศเยอรมนีได้เพียงแค่ปีเดียวและก็กลับมาค้าแข้งในเซอร์เบียกันอีกครั้งก่อนที่จะย้ายไปเล่นในลีกสูงสุดของออสเตรียกับราปิดเวียนนาในปี 2019 และก็ LASK บรินในปี 2022 จนถึงปี 2024 ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะบุรีรัมย์ของแท้นะฮะช่วงนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลเอเชียหลังเห็นมูฮัมหมัด อุสมานบูซากองหน้าทีมชาติไทยจารึกประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศสเปนนะโดยกันนี้จารึกประวัติศาสตร์นักเตะไทยคนแรกในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสเปนหลังมีส่วนสำคัญช่วยต้นสังกัดจิมบีคาตาเกนาพลิกโค่นแซงเอาชนะบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ของสเปนแชมป์เก่า7สมัยไปอย่างสุดระทึก 3-2 สรุปผลรวมในครั้งนี้จิมบีคาตาเกนาชนะบาร์เซโลนา 3-1 เกมเผยความรู้สึกแฟนบอลเอเชียหลังเห็นมูฮัมหมัด อุสมานมูซากองหน้าทีมชาติไทยจารึกประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสเปนในครั้งนี้ได้ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเขาทำในสิ่งที่ดูแล้วเป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นได้ประเทศไทยควรภูมิใจในตัวของเขานะ คอมเมนต์ต่อมาชนะบาร์เซโลนาแล้วได้แชมป์แบบนี้คือระดับตำนานจริงๆคอมเมนต์ต่อมาหนึ่งในนักฟุตซอลที่เรียกว่าดีสุดของเอเชียขอคารวะมูฮัมหมัด อุสมานบูซาจากแฟนบอลญี่ปุ่นคอมเมนต์ต่อมาเขาคนนี้ยกระดับมาตรฐานนักฟุตซอลเอเชียไปอีกหนึ่งขั้นแล้วคอมเมนต์ต่อมาหมดเวลาที่จะมองข้ามแล้วโลกต้องยอมรับฟุตซอลไทยนะคอมเมนต์ต่อมานี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะแต่มันคือข้อความจากเอเชียซึ่งส่งถึงทั่วโลกในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาเราจะมีนักเตะในแบบที่ไทยได้อย่างไรสมาคมต้องคิดพิจารณาอีกครั้งจากแฟนบอลจีนคอมเมนต์ต่อมานักเตะไทยคนแรกที่ได้แชมป์ลีกฟุตซอลสเปนเป็นช่วงเวลาหน้าประวัติศาสตร์จริงๆคอมเมนต์ต่อมาด้วยความเคารพนะพลังของเอเชียในฟุตซอลมีอยู่จริงๆคอมเมนต์ต่อมานั่นคือประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของฟุตซอลไทยจากแฟนบอลจีนคอมเมนต์ต่อมาเขาพิสูจน์แล้วว่าความสามารถบวกความพยายามความสำเร็จเท่ากับความสำเร็จระดับโลกในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาที่สุดแล้วเอเชียก็มีฮีโร่ฟุตซอลในยุโรปในขณะนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาชัยชนะในครั้งนี้จะเป็นแรงผลักดันให้เด็กรุ่นใหม่ทั้งเอเชียจากแฟนบอลญี่ปุ่นคอมเมนต์ต่อมาจากไทยถึงคาตาเฮนาเขาทำให้เอเชียภาคภูมิใจ คอมเมนต์ต่อมาเขาไม่ได้มาแค่เล่นแต่ว่าเขานำทีมสู่ความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยในครั้งนี้เพิ่มเติมนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่างานนี้จะเป็นเช่นไรจิมบีคาตาติน่ากับทางด้านของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะเมื่อบุรีรัมย์ต่อสัญญากับทางด้านของธีราทรช่วยทีมล่าแชมป์อีก1ปีเมื่องานนี้ทัพปราสาทสายฟ้าจัดการขยายสัญญากับนักเตะทางด้านของคนสำคัญอยู่ช่วยทีมต่อไปในฤดูกาล 2025 ซึ่งบุรีรัมย์ทีมศึกรีโวไทยลีกบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับธีราทรบุญมาทันแข้งตัวเก่งของทีมในวัย 35 ปีหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาช่วยทีมคว้าไปมากถึง 4 แชมป์โดยทางด้านของฝั่งธีราทรบุญมาทันที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและก็กองกลางถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทัพปราสาทสายฟ้าก่อนที่จะได้รับการขยายสัญญาในท้ายที่สุดและก็จะอยู่ช่วยบุรีรัมย์ออกไปจนจบฤดูกาล 2025 สำหรับทางด้านของฝั่งธีราทรบุญมาทันนั้นในฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามช่วยบุรีรัมย์ไปแล้วมากถึง 40 นัดรวมทุกรายการยิงไปมากถึง 1 ประตูพร้อมทำไปอีก 14 แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์ 4 แชมป์ในฤดูกาล 2024 ประกอบไปด้วยไทยลีกช้าง FA คัพ บริโวคัพและก็ช้อปปี้คัพชิงแชมป์สโมสรอาเซียนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปิดสถิติผู้ชมเฉลี่ยในสนามของลีกฟุตบอลไออาเซียนในฤดูกาล 2024 นะโดยไทยลีกนั้นมีจำนวนผู้ชมขยับมากถึง 2.7% หลังการประกาศสถิติผู้ชมเฉลี่ยในสนามของลีกฟุตบอลในอาเซียนประจำฤดูกาล 2024 โดยอยู่ที่อันดับที่ 3 และก็เป็นลีกเดียวที่อันดับขยับขึ้นโดยเพจอาเซียนฟุตบอลเปิดค่าเฉลี่ยผู้ชมในสนามของ 5 ลีกในอาเซียนในฤดูกาล 2024 ออกมาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยปรากฏว่าวีลีกของเวียดนามเป็นลีกที่มีผู้ชมเฉลี่ยเป็นอันดับที่ 1 ในอาเซียนโดยสถิติผู้ชมเฉลี่ยในสนามของทั้ง 5 ลีกเมื่อต่อไปนี้อันดับที่ 1 เป็นวีลีกเวียดนามจำนวนผู้เข้าชมเฉลี่ยต่อ 1 นัด 5,203 คน อันดับ 2 เป็นของ ลีกาวันของอินโดนีเซียจำนวนผู้ชมเฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ 4,963 คน อันดับ 3 เป็นไทยนะฮะไทยลีก 1 จำนวนผู้ชมเฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ 4,852 อันดับ 4 เป็นของมาเลเซียซุปเปอร์ลีกจำนวนผู้ชมเฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ 3,725 แล้วก็อันดับที่ 5 นะผมกัมพูชาพรีเมียร์ลีกจำนวนผู้เข้าชมเฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ 1,243 สำหรับมาเลเซียซุปเปอร์ลีกและก็กัมพูชาพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีจำนวนผู้ชมลดลงมากที่สุดนะฮะในฤดูกาล 2024 ที่ผ่านมาในครั้งนี้เพิ่มเติมซะอีกนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันไทยลีกติดบวกนะฮะช่วงนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคอนเซสโปโลเก็บ 3 แต้ม 2 นัดติดต่อกันชนะทางด้านของเรอันโซ 3-2 ในครั้งนี้ โดยทางด้านของฝั่งฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรนะฮะเปิดตารางเชือดโรอันโซคุมาโมโตะ 3-2 ในศึกฟุตบอล J2 ในฤดูกาล 2025 แมตช์เดย์ที่ 21 เมื่อวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน ณ สนามไดวะเฮาส์พรีมิชโดมเกมนี้ทีมเจ้าถิ่นคอนซัสได้ 3 ประตูจากทางด้านของโทโมกิคาคามิเนะ ช่วงนาทีที่ 56 และก็ 90+4 และก็มาริโอไซคิโอนาทีที่ 87 ส่วนทีมเยือนจะเป็นคุมาโมโตะได้ 2 ประตูจากทางด้านของเคโตะคุมาชิโร่และก็โคยะฟูอิจิทำให้ทางด้านของฝั่งคอนเซสโปโรนะฮะชนะ 2 เกมติดต่อกันและก็ยังไม่แพ้ใครในลีก 4 เกมหลังสุดชนะไป 2 เสมอไป 2 สนามส่วนภาพรวมการแข่งขัน 21 นัดมีทั้งหมด 28 แต้มขึ้นมารั้งอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนส่วนด้านเช็คสุภโชคสารชาติปีกชายในวัย 27 ปีเกมนี้หายเจ็บกลับมาช่วยทีมกันอีกครั้งในรอบ 1 เดือนมีชื่อเป็นสำรองก่อนที่จะถูกส่งลงสนามแทนที่ทัศยะฮาเซกาวะนาทีที่ 46 นะฮะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของคอนเซสโปโรเองนั้นจะเปิดรังพบกับทางด้านของเรโนฟายามากุจิในศึก J2 ในฤดูกาล 2025 แมตช์เดย์ที่ 22 วันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณ สนามไดวะเฮาส์พรีมิชโดมในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะฮอกไกโดคอนเซสโปโรก็ฝากให้กำลังใจกับทางด้านของสุภโชคสารชาติคนนี้กันด้วยนะและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ